ปักเสาไว้เด้ออีแม่อีพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
เออขอบคุณหลายๆที่ให้ความกรุณา
นี่ครับ หลังจากที่รายงานไปแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
อ่า
สาดมาแล้ว
ความกรุณาปราณีจะมีไพบูลย์ก็หาไม่
นึกว่าสิบ่มีสาดสาดก็มาแล้ว
ทำดีไม่ดีดีเด้อ
จ้า ไป มาแล้วมาแล้วบัดนี้
การดีๆแล้วจะขาดแล้วก็ให้ก็ปล่อยแม่เลย
โอ้ยสาดมาแล้วสาดมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
เจ้าไปบ้านเสียววันหยังกะสร้าง
สวัสดีครับ ผู้จัดงานพะนะ
โอ้โอ้นะเอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับสาดสาดมาแล้วสาดสาดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วบัดนี้จองมาดีๆเด้อ ทับไปดีๆครับ โอ้ย ใส่ครับ
ถอยรถดิบ่จ้ะ
ก็น่าจะเป็นรถไฟตัวนี้ครับในที่จอดอยู่บางนี่
รถไฟจอดนี่
เขาจะสิมาลงของได้ครับนี่ ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเขาจะเอาแล้วก็แล้วนะครับเดี๋ยวเหลือรถชาคันนี้ถอยเข้ามาอยู่ครับ ครับมันนี้ก็ไปข้างหลัง
หลังอยู่แต่มันเดี๋ยวของมันลง
แมน
ข่อยกองไม่นี่ก็ได้หรอก
เดี๋ยวของมันลง เดี๋ยวมันลงมาจอดได้
นี่ครับโอ้ปวดโพ่บังโม่บักแตง
โอ้แล้วหันหลังหัว
ปวดโพ่เนาะ
พอเดี๋ยวทานั่นต้นเท่านั้นเดี๋ยวไฟมาลง
อืมครับครับครับ
เจ้าพวงมาลัยมือเลี้ยงนี่บ้านนี่มันเงินหลาย
หืม
บ้าน เจ้าแสดงอยู่บ่เจ้าเต้นอยู่บ่ เจ้าเต้นอยู่ไหน
คืออยู่วะคืออยู่วะ
พอเจ้าเป็นหยัง
คืออยู่ดีครับ
พอเจ้าอยู่ช่องไหน
ผมคนเบื้องหลังครับ
อยู่เบื้องหลังบ่แม่น
ผมช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
เอา official กันบ่
และ ก็ Official ครับ บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่คือของเครือข่ายสาวน้อย
บ้าวตุ้ยบ้าวตุ้ยบ้าวตุ้ยท่านได้ได้หลายข่อยก็เบิ่งให้อยู่
อ้าวไอ้ดีป่ะครับโอ้ยคือบอกเป็นแต่ดีใจนะ
เออเขาเบิ่งให้อยู่เพราะว่าข่อยกดให้อยู่สุวิมลชนะศึก
<laughs> ครับผม
เขาเบิ่งอยู่เขาว่าโอ้ยดันดันให้เราได้หลายๆเขาก็บอกอยู่เนี่ยเขาเจ้าได้
เดี๋ยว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 ผมสิตามเบิ่ง โอ้ยงานแม่นอยู่ครับ ผมเนี่ยสิรายงานนี่ครับมาหอดหน้างานบ้านงานไปหอดไสกินอยู่กันจังไดมีจังไดศาสตร์มาหอดไส นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวรถไฟมาลง
โอ้แม่ฮักไดมอนด์ตัวนี้
เออไม่ให้ใคร
ศาสตร์แม่ฮักไดมอนด์ตัวเนี่ย
บ่บ่บ่ลำโพงนี่เขานี่ซื้อนี่หมอ
นี่เด้อครับลำโพงนี่นะครับ นี่เด้อลำโพงนะ
บอกให้นี่ซื้อนี่เจ้าเขียวเด้อ
นี่ครับ เอาละครับคุยกับผู้จัดเพิ่นเอา เป็นตาหลายบ่มื้อนี้เป็นตาคนหลายบ่
โอ้หลายดิจ้ะ
เป็นตาคนหลายบ่
เที่ยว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 ดี
ครับ มากาฬสินธุ์ผมบ่มีผิดหวังนะครับ
แม่น
นั่นแป๊ด
ถ้าขนาดถ้าขนาดร้อยเอ็ดมือก่อนก็บ่ผิดหวังมันบ่
อาแสดงว่าติดตามอยู่นะนี่เบิ่งตลอดนี่เนาะ
ไอ้กะไปขายของน้ำ
โหขายของแล้วมาปูสาดให้พี่น้องนำบ่
ขายฝากผู้นางขาย อุ้ยเขาเจ้าจ้าง
โอ้เอาเอาบ่ว่ากันเอาถ้าแม่ค้าเว้ากันร้อยเปอร์เซ็นต์
มาขายฝากผู้นาง
แล้ว
จ้าก็มามาขายฝากผู้นาง
ครับ
อันนี้บ่ได้ไง
ฮะ
ไปเบิ่งบัดสุบ้านยายน่ะมากหลาย
ข่อย ข่อยเสื้อเจ้าอยู่
ยะบ้านคำบงยายก็ไป บ้านคำบงก็ไป
ข่อยเสื้อ ข่อยเสื้อเจ้าอยู่ยายเพราะว่าเจ้ามาตั้งแต่ตั้งแต่ผุ่นตั้งแต่เช้าๆตั้งแต่ผุ่นสายๆนั่นบ่
เออเท่าตัวมากหลายยายรักหนีไหม
บอกเขาเจ้านะว่าแดดคักสไหนบอกเขาเจ้านะโอ้
โอ้ยลื่นมันมันจะมาย้ายยาวสิแล้วเนี่ยยาวหน้าห้านได้แล้ว
แดดแดดบ่สามารถเอายายอยู่เลยสิแดดกะ
บ่
เออปวดพวกบักม่วงบักแตง
มวนคัก มวนคักลูกเอ้ย
สาวน้อยนี่
สาวน้อยแล้ว
ใส่ครับ
เต้นดีทุกคนเลยแล้ว
ปาดปานนั้นแล้วบ่ครับ
บ้าน บ้านนั่นรอบคำเข้าไป
อีแม่อยู่บ้านไหน อีแม่อยู่บ้านไหน
แม่อยู่บ้านเปล่า
ลองคำแม่ก็ไปเตี่ย
ไปนั่นเดี๋ยวสเกลเขาไป
เอาลองคำมึงมึงยานี่ไหน คน
มังยานี่ล่ะ
นึกว่าสิมีคนเต็มมายาได้คนน่ะ
ยาเพิ่นเหิง
อ่าปานนั่นบ่อันเป็นหยังอีกวะนี่ หยังอีกวะนี่
มาอีกแล้วนั่นเนาะคนละมาปูสาดไปปูสาดด้วยจ้า
ปาด
ถ่ายถ่ายจ้า
ถ่ายถ่ายถ่ายนะปูสาดได้นี่จ้า
ปาดโพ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 ด
ต้องได้จ้าต้องได้จ้านี่จ้า
ช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
โอ้บ่าวตุ้ยเอาลงเด้อเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
ไปเบิ่งรถไปเบิ่งรถ แสดงว่าเจ้าอยู่แถวบ้านนี่ได้แม่นบ่เนี่ย
ฮะ
อยู่บ้านนี่บ่แถวนี้เห็นบ่
บ้านนี่แหละบ้านใกล้ๆนี่จ้า
อืมช่องบ่าวตุ้ยครับฝากเบิ่งในเด้อช่องน้อยๆ
อยู่บ้านลูกบ้าน
เบิ่งเบิ่งกดติดตามมาหน่อยดอก
ดอก ช่องน้อยๆปาดคือเป็นตาแพงแท้ชื่อน้องอะไรคะ
ลงไหมลูก
นะโมนะโมค่ะ
บอกค่ะบอกค่ะบอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอฟซี
หอบฝันให้ให้ให้ฟังหน่อยเร็ว
เอาหอบฟันมาล้างห้านสิ
มานี่
เพิ่นลองเป็นบ่เนี่ย
เอาเอาความฝันในลูก
ปาดอันนี้ของแท้ได้บางช่วงนี่
เอาโซ่สุดใสแท้เอ้ย
เจ้าทีมอัน เอฟ ซี สาวน้อยเด้อนี่
เอฟซีสาวหน่อยจ้า
ได้ของแท้แต่เมื่อชีพตัวเนี่ย บ่ย่านรถเหยียบสาดเลยเตี่ย
ง่ายๆเด้อบ่บ่เหยียบกว่าตาเสียง่ายๆเด้อ
ง่ายๆเด้อ
อย่าไก่คักหลายเพื่อน้องเพิ่นออกมามันสิคนสิบ่ยืน
มันบ่เฮ็ดหุงไหมนี่ต้มหรือว่าจัด
เหยียดคือเมื่อคืนนี่ท้อ
นี่ต้องมีว่าสั่นว่าต้องมีว่าสั่น
เมื่อคืนนี่เขาเจ้านั่งนี่แม่ เขาเจ้านั่งนี่ได้เมื่อคืนนี่
เอานี่แหละนี่แหละ
เอาล่ะมันไกลโพด
บ่เพิ่นพ่อแล้วทำ
พ่อเหรอแม่นมองมองนี่
เมียน
ครับพอแล้วบัดนี้ก็เหลือเหลือเหลือแต่รถไฟมาลงนี่ครับ
กูนี่ละกูโลด
โอ้บ่ย่านรถเหยียบเตี่ย
บ่
มันอย่าไป
แกหนาห้านะไม่ไปหนา
น้องนโมคะ
นะโม
โอ้
เดี๋ยวนะโมเนี่ยมานี่
ปวดพวกมะม่วงบักแตงเนาะ
ว่า
เอาเอา
อันถามบักฟูเด้อบอกอัน ถามถามบักฟูเพราะว่าอันมันเป็นคนเอาไม่ข่อย
ปวดพวกมะม่วงบักแตงพี่น้องเอ
พี่ตุกข่อย้ว่าอยู่หน้าห้านเหรอพี่
ย ปวด
ตุกข่อยมาปู
เอามันก็จัง
เป็นตา
สาดแม่
สิได้นั่ง
เป็นตาพี่น้องมาปูสาดหลายอยู่บ่เนี่ย เอา confirm ให้นะคอยว่าอีกประมาณชั่วโมงนึงนี่เต็มคอยเบิ่งอันนี้
หลายแล้วเนาะ
ฮะ
นั่นมาแล้วมาเรื่อยๆเลยบ่นั่นท้องรอดนี่
แต่บาแพงตัวลอยสักร้อยสี่สิบอยู่หน้างานเนาะมุเจ้า
ร้อยเท่าไรก็ซื้อ
ฮะ
แต่นอนอยู่เฮือนก็ซื้อเบิ่งเนาะ
ซื้อไว้
เท่าไหร่นะ
ร้อยเท่าไรก็ซื้อเบิ่ง
ป้าคือเว้าดีแท้
ร้อยสี่สิบหน้างาน
เอาแต่แต่นอนอยู่เฮือนยังเสียสามร้อยเศร้าหัวเนาะ
ถามมาคุ้งถามมา
อย่าบอกแล้วจะซื้อบัตรออนไลน์เจ้าก็ซื้อ
ซื้อแล้วเนาะ
ปานนั้นบ่แต่พอดีพอดีมันเบิดรอบแล้วเดี๋ยวถ้ารอบต่อไป โอ้แสดงว่า เอฟ ซี ของแท้เลยนี่เฉพาะเบิ่งในขอบ
บ่ว่าแม่อุ้งอิงเลยนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แม่อุ้งอิงเลยนี่
เบิ่งขอบตาเจ้าเนี่ยปวดพวกมะม่วงบักแตงพักผ่อนเด้อขออนุญาตทุกเจ้าซอกเด้พักผ่อนในแม่พี่ป้านาเอ้ยเอ้ย
แม่
นี่นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่บัตรนี่นี่บัตรนี่นี่บัตรนี่
ไข่อยู่กับมาได้เจ้าเอาลงเด้อเอาลงเด้อเดี๋ยวสิขอไปเบิ่ง
ฮะ
เห็นบ่นี่บัตรอันนี้
อันนี้อ๋อเขาเจ้ามีบัตรแข็งน้ำเตี่ย
แม่ให้เจ้าขายได้
จ้ามีบัตรแข็ง
เฉพาะเขาเจ้าว่าฮะ
สี่พันเนาะ เพิ่นขายได้สี่พันแล้ว
ขายเบิดสี่พันบาทเนี่ย
เอาข่อยคือบ่ฮู้ข่อยคือตกข่าวแท้นี่
สี่พันเดี๋ยวได้นี่
บอกว่าเจ้าสู้สู้นี่สู้ในข่อยสิเอาเจ้าขึ้นหน้าปกนี่เอาสามคนที่เจ้าอันหนึ่งน้ำมัวมาเข้ากล้องเลยลูก
นะโมมามาครับ
เฮ็ดแนวใดกดเยี่ยมบ่
ส่วน อันหนึ่งสอง
ปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกข่อยน้ำเนี่ย
ส่วน อันหนึ่ง
มามามาเร็วๆ
อันหนึ่งสอง ขอยาวขึ้นหน้าปกเด้อ
เอาเลยจ้า
จ้า
เอาเลยเห็นบ่
เดี๋ยว
เราไปกดติดตามมันนะช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official
โอเคโอเค
ครับช่องน้อยๆดอก
เอาเอาเขาเอาอันเบิ้งมือนี่เลยเด้อเดี๋ยวสิเขาไปกด
อ้าวทายอยู่ทายอยู่
แค่ไก่อยู่กับมาจ้า
ส่องบ่าวตุ้ย ลำเพลินครับอันยัง เอฟ ซี บอโจมานะบ่สิบ่อันยังคอนคอนเรียบบ่
บ้านคอนเรียนนี่แม่จ้า
อืมอันนี้ห้ามง่ายเด้อภาษา
แมน
อันเด้อแม่เพ่นคอนเรียบคือกันอุ้งหญิงคณะเอา
แมนไม่เป็นคนเรียก
บ้าวตุ้ยบ้าวตุ้ยเบิ่งให้น้ำเลย
เบิ่งซ้ำเบิ่งได้แหละข่อยก็สิย้อยข่อยก็งานเนี่ย
เจ้าก็ซ้ำเบิ่งไหนไงเจ้าก็
โอ้ย
หามง่ายเด้อเอ้ย
มุ้ยไผง่ายจงเจ้าดอกหายังทับไปแหน่
เมียพยาบาล เมียพยาบาล
เอาหินเอายังทับไปแหน่มุมนะ
หาก่อนหินมา
สวัสดีครับมาจากไหนเนาะ
คุณหมอเพิ่นอยากเห็นอุ๋งอิ๋ง
คุณหมอเอ้าเพิ่นยังบ่ทันมาครับ คุณหมอเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันมาครับอันคำอันคำคำนั้นจักหน่อยมันล่ะครับจังมามาครับ ตอนนี้มาเบิ่งศาสตร์ถ่าก่อนเดี๋ยวก็ศาสตร์ไว้เรื่อยๆเนี่ยเบิ่งนั่นแหละอันยะเลยเนี่ยผมว่าแล้วอีกว่าเอ้า
หนาตู้ไฟ
เอ้า
บ่บังนี่ไหมไฟมันบังเสีย
ตู้ไฟก็สิตั้งแล้วมันก็สิเขาก็สิเดี๋ยวบ่เห็นเด้
ตู้ไฟ
เอาผู้นี้มักมักเต้นแท้ในเบิ่งช่วงนี้
เอาไปนั่นไปเลยนี่
ก็จะเป็นหางเคียงลิเก
จักสเต็ปกันนะจักสเต็ปกันนะ
โหไอติมหน้ามาซะนะโมกินไอติมหน้ามาซะนี่ครับพี่น้องเอา
คุณไก่ตะนุ่ม
ใช่ครับ
ไอ้คนไก่ตะนุ่ม
เดี๋ยวเจ้าเขาจะลงฉาก
ไปหนาเอาอยู่ในเงียบนี่เลยอ่ะ
ปล่อยบ่มาสองคืนหน่อยเนาะปล่อย
บ่ฮู้
นั่นล่ะฮู้โลด
ผมบ่ฮู้
ค่อยฮู้ค่อยติดตามตลอด
ผมบ่ฮู้อีหลีเด้อแต่ละก็เบิ่งเอาส่ำนั่นแหละครับ
นั่นล่ะเบิ่งเลย
อืมคำฮักก็ให้กำลังใจเชียร์กันนั่นแหละฟังไปถ้าฟัง
มัน งามแบบนั้นมาแม่มันหนาล้างไหม
ไป
นี่อ่ะอุ้งอิงนี่
ย่องลูกเจ้าสาวเจ้าของคักเนาะย่องคัก
เอากับแมนตอนเนาะ
แซวซุปเจ้าเนี่ยติดตามตั้งแต่ก่อนน้องสิมาได้นี่เห็นบ่
ไปสมัครหลังหันมือแรก
บ่แสดงว่าเจ้าติดตามซะหน่อยมาแต่โดนอะไรนี่
โอ้ยโดนน่ะเนาะ
อ่า
จนว่า
ปวดพวกงูบักแตง
พุ่นตาสะ เว้ยตาพุ่นตาอันบอนมือเจ้าไปหาบลูกอยู่โรงเรียนหยังเบิ่งเบิดเบิ่งคลิป
ปวนผู้จักเบิดเนาะเจ้าเนาะ
จ้าเบิด
ปวดพวกงูบักแตง
มือแรกสิเขาไปหลังหันอยู่
เจ้าสิหอบเจ้าสิหอบสัตว์ไปหลังห่านติหรือว่าสิหอบฝันไปหลังห่านคือกัน
เจ้าสิหอบแกนหยังล่ะไปหลัง
เอาล่ะปีนี้เดี๋ยวเบิ่งจักเทื่อละครับนี่
อันตอนนั้นอยู่อันบ้านอีหยังเฮ้ยเอ่ย
ฮะ
อยู่บ้านอีหยังมันเสียว
มันเสียว
มันเสียว
โอ้บ้านเสียวว่างั้นเนี่ยซุมเจ้าก็ไป
วันที่สิบสี่กุมภามีนาบ่ฮึสิบสี่มีนาเด้เนาะ
บ้านเสียวบ่ได้ดนในบางยาเห็นได้
สิบสี่มีนา
ซุมเจ้าก็ไปมาแล้ว
ไปอยู่นี่แต่ว่าข่อยซื้อบัตรเบิ่งอยู่งานข่อยไข่ไหม
โอ้โผดพวกบางโง่อันนี้
ไข่ข่อยบ่ได้ไปแต่ว่าซื้อ
ใช่ว่าเป็นตัวยงเลยเดี๋ยวนี้
แม่น
มือว่านนี่เด็ก
เจ้าตามไปฮอดพุ่นติ
มือว่านก็ยังลอยเอ็ดว่าแม่น
อ้าวอยู่บ้านเสียวนี่
มือว่านอยู่ขอนแก่น
มือก่อนอยู่ร้อยเอ็ด
มื้อก่อน
มือก้อนลอยเอ็ด
มือก่อนอยู่ร้อยเอ็ดมือว่านอยู่ขอนแก่น
ของแท้เนาะซุมเจ้าเนี่ยโพดพวกบางม่วงบางแตงเอา
มืออื่นอยู่ศรีสะเกษ
หูเบิดอยู่มืดอยู่ไสหูเบิดนั่นอยู่ไสหูเบิดอันนี้
มืออื่นอยู่ศรีสะเกษอุ้งอิงบ่ได้ขึ้นเตยล่าได้ที่มือแรงสิเฝ้าไปยกเสาเอกเสาโท
พ่วน พ่วน พ่วนหูเบิดเนาะปาดโพดพวกม่วงบางแตง
ของแถว
ก็ฟังแต่ว่าเอฟซีเนาะเอฟ
ของแถวเจ้าว่าเอ้า
ซี อุ้งอิง
เอาขอยเศร้าเว้าดอกให้เจ้าเว้าดอกซะ
อุ้งอิงบ่ได้ขึ้นเตยล่าอุ้งอิงสิไปอันยกเสาเอกเสาโทมื้อแรงเสียดายเด้หั่น
เพื่อนเพิ่นน่ะบ่
ฮะ
เพื่อนเพิ่นน่ะบ่
แม่น
พูดกับก่อนกับนี้จะไปตื่นล่างกับเมื่อ
อุ้งอิงออกเฮาก็จะเมื่อเลยนะเขา
เอาคือว่าจังซั่นก็บ่เบิ่งเพื่อนเลยเตี่ยก็เบิ่งเพื่อนแหน่เห็นว่าก็ได้ฟังลำแหน่
ก็เบิ่งผู้อื่นเนาะฟังลำเนี่ยเนาะไกลๆนึงแม่เฮือนเฮาแม่บอก
เนาะ แม่นความเพื่อนกับเจ้าเว้าถูกต้องแล้วโอ้ยเอาใจเข้าไปเลยเจ้าโพดโพกม่วงแตงน้องนโมอยู่ยันเช้าเลยนะลูก
เนาะ เนาะ กดไลค์กดไลค์แล้วรัวๆ
ครับผมเอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้คลิปหน้าจังพอไหมครับเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน Official
ป้าเอาคนไปแล้ว
รับ ขนาดอายด้วยนี่ขนาดอายด้วยนี่เอาครับไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่
พูดแล้วนะครับพี่น้องเนาะ
สอนแม่นว่าเจ้าคู่ไป
ใช่ครับ ผมโมโหครับเพราะผมก็อยู่นี่แหละมาสร้างมาบ่บ่ได้เอาง่ายเพิ่นบ่ได้เข้ากันนั่นแหละตามนั่นแหละ <laughs> อยู่ซับอยู่นะครับบ่ได้พูดหยังเลยครับเนี่ย
แกงเนี่ยแกงมัน
เอาครับบ๊ายบายสวัสดีครับ